สนับสนุนโดย True ที่หนึ่งผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์กับรางวัลระดับโลกจาก Frost and Sullivan
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ TNN ประเด็นใหญ่ครับวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน 2565 นะครับพบกับผมครับชาติพัฒนกุลการกิจจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปนะครับ ต้องบอกว่าฝนที่ตกหนักในขนาดนี้ในระยะนี้นะครับทำให้หลายคนมีความกังวลใจไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนครับที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนมีความวิตกกังวลว่าปีนี้น้ำมันจะท่วมหนักน้ำมันจะท่วมใหญ่หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ถ้าเราไปดูภาพรวมสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนครับคลายความกังวลหรือว่ารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าในขณะนี้ครับเขื่อนเจ้าพระยายังคงการระบายน้ำต่ำกว่า 1,500 ลูกบาศก์เมตรเป็นวันที่ 3 ครับระดับน้ำที่บริเวณท้ายเขื่อนนะฮะต้องบอกแบบนี้ครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ทรงตัวครับ สถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทครับถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำลงสู่ภาคกลางของประเทศนะครับในขณะนี้พบว่าน้ำที่ไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาผ่านจุดวัดน้ำค่ายจิรประวัติในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ก็เริ่มลดลงครับวัดได้ที่อัตรา 1,436 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับแต่ก็ยังมีแนวโน้มที่จะกลับมาเพิ่มขึ้นได้อีกจากปริมาณฝนทางตอนบนของประเทศระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กันยายนนี้ตามพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับล่าสุดวัดได้ที่ 14 เมตร 72 เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางครับแต่เขื่อนเจ้าพระยาในพื้นที่จังหวัดชัยนาทครับก็มีการปรับลดอัตราการระบายน้ำลงมาเหลืออยู่ที่ 1,448 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับและจากการระบายน้ำในเกณฑ์ดังกล่าวก็ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนลดลง 3 เซนติเมตรในรอบ 24 ชั่วโมง ล่าสุดเมื่อเวลา 12 นาฬิกาที่ผ่านมาครับวัดระดับน้ำอยู่ที่ 12 เมตร 64 เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ 3 เมตร 70 เซนติเมตรนะครับซึ่งจากระดับน้ำท้ายเขื่อนที่ลดลงอย่างต่อเนื่องครับก็จะส่งผลดีต่อพื้นที่ริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตั้งแต่พื้นที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทครับยาวลงไปถึงนู่นเลยฮะจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองพระนครศรีอยุธยาครับโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำคลองผงเพงนะฮะในพื้นที่จังหวัดอ่างทองครับคลองบางบาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่จะมีระดับน้ำที่ทรงตัวในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนครับที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวนะครับในระยะนี้นะครับแม้ว่าระดับน้ำมันจะทรงตัวก็ตามนะแต่ต้องเฝ้าระวังและก็ติดตามประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเพราะอย่างที่บอกไปครับมันอาจจะมีน้ำเหนือนะฮะไหลมาสมทบอยู่ก็เป็นได้ครับและช่วงปลายสัปดาห์ต้นสัปดาห์หน้าก็จะมีการเพิ่มการระบายน้ำเพื่อเป็นการพร่องน้ำเขื่อนเจ้าพระยาจากฝนที่ตกหนักทางตอนบนของประเทศนะครับไม่เพียงบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักนะครับผู้ประกอบการเรือก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับพอระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันเพิ่มสูงขึ้นนะครับเรือก็ไม่สามารถลอดใต้สะพานได้พอมันลอดไม่ได้ปุ๊บฮะคนที่ไปใช้บริการทางเรือครับก็ยกเลิกเที่ยวนะฮะหรือว่าไม่มาเที่ยวทัวร์เรือในพื้นที่เจ้าพระยาครับ นายสุรชาติกันนิ่มวัย 59 ปีครับเป็นผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวตลาดน้ำประชารัฐวัดแคนอกครับตั้งอยู่ในตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับก็มีเรือไว้ให้บริการทั้งหมดจำนวน 3 ลำด้วยกันครับเปิดให้บริการล่องเรือครับไปยังจังหวัดปทุมธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมทั้งเช่าเหมาลำท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครในยามค่ำคืนชมแสงไฟบริเวณวัดพระแก้ววัดอรุณนะครับหรือไปที่เอเชียทีครวมไปถึงไอคอนสยามนะครับแต่ว่าในขณะนี้ครับเริ่มได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำเหนือลงมายังแม่น้ำเจ้าพระยาครับประกอบกับน้ำทะเลที่หนุนสูงในช่วงเวลากลางคืนครับมันก็เลยทำให้การล่องเรือไม่สะดวกนะครับถามว่าไม่สะดวกยังไงครับเพราะระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับมันไม่สามารถนำเรือครับลอดผ่านใต้สะพานได้และนักท่องเที่ยวก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อการล่องเรือครับ นอกจากนี้ครับนักท่องเที่ยวที่เคยจองคิวลงเรือเอาไว้ก่อนหน้านี้เกือบทุกคนครับขอเลื่อนการจองออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดครับเพราะกลัวว่าปริมาณน้ำที่มากขึ้นและพายุที่กำลังเข้าในช่วงนี้ก็อาจทำให้เกิดอันตรายขนาดอยู่บนเรือได้ประกอบกับตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดเป็นต้นมาครับก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวมาล่องเรือลดจำนวนลงไปจำนวนมากแต่ยังต้องรับภาระการดูแลรักษาเรือนะครับค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายครับรวมไปถึงค่าจ้างพนักงานครับทั้งที่แทบไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะครับ นายอำนาจสอนหมวกครับผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรีก็บอกแบบนี้ครับ ภาพรวมในขณะนี้ครับระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นแต่ถือว่ายังอยู่ในระดับเป็นปกติยังไม่วิกฤตนะครับแต่ก็ต้องเฝ้าระวังไว้ก่อนนะครับก็เลยมีการทำหนังสือแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนครับที่สัญจรทางน้ำขอให้เพิ่มความระมัดระวังนะฮะแล้วก็ในเรื่องของเรือต่างๆทั้งเรือท่องเที่ยวหรือว่าเรือบริการครับลดความเร็วในการเดินเรือด้วยนะครับเพราะอาจจะก่อให้เกิดคลื่นไปกระทบบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำแล้วก็ได้รับความเสียหายได้ โดยเฉพาะที่บริเวณแม่น้ำลัดเกร็ดครับซึ่งเป็นบริเวณ3แยกตรงปากเกร็ดจะมีกระแสน้ำนะฮะที่ค่อนข้างเชี่ยวแล้วก็ระดับน้ำค่อนข้างสูงครับแล้วก็เป็นทางแยกที่มีเรือแล่นสวนทางผ่านไปผ่านมาจำนวนหลายลำนะครับก็เลยขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะฮะแต่ว่าช่วงหน้าครับเดี๋ยวพาไปดูเจ้าหน้าที่อสม.หรือว่าอาสาสมัครประจำหมู่บ้านที่สูงวัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ครับพากันไปจดทะเบียนสมรสนะครับที่ว่าการอำเภอมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวหาคำตอบพร้อมกันในช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่ TNN ประเด็นใหญ่ช่วงที่2นะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะฮะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่สูงวัยจังหวัดเชียงใหม่ครับจูงไม้จูงมือครับพากันมาจดทะเบียนสมรสที่ว่าการอำเภอครับถามว่ามาจดทะเบียนสมรสกันทำไมนะฮะไปหาคำตอบพร้อมกันครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยครับประกาศเปิดรับสมัครคู่สมรสของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.ครับเข้ามาเป็นสมาชิกเพื่อได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของกลุ่มอสม.ที่เป็นสมาชิกทั่วประเทศกว่า1ล้านคนนะครับ หลักฐานสำคัญในการสมัครก็คือใบทะเบียนสมรสนั่นเองครับและมีการเปิดรับสมัครระหว่าง 1 กันยายนจนถึง 31 ธันวาคม 2565 นี้เท่านั้นนะครับอย่างล่าสุดครับที่บรรยากาศที่ว่าการอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับทางในอำเภอทางเจ้าหน้าที่ก็มีการรายงานแบบนี้ครับมีอสม.ครับพาคู่ชีวิตนะครับไปจดทะเบียนสมรสกันหลายคู่เพื่อนำหลักฐานใบทะเบียนสมรสนั้นครับไปสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับ โดยพบว่าทั้งหมดครับหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่อยู่กินกันมาหลายสิบปีครับแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับบางคู่ก็หย่ากันมาแล้วนะครับแต่ยังคงอยู่กินกันตามปกติก็เลยตัดสินใจครับจูงแขนนะครับจูงมือกันมาจดทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นคู่ของคุณตาสวัสดิ์ดวงแก้ววัย 72 ปีนะครับคุณตาก็เป็นอสม.บ้านร้องบอนใต้หมู่ 8 ตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายครับ จูงมือนะฮะ คุณยายอภิญจนาทัศนกิติครับภรรยาที่เคยหย่ากันไปเมื่อ 20 ปีก่อนครับกลับมาจดทะเบียนกันอีกครั้งครับโดยบอกว่าเป็นอสม.มากว่า 30 ปีครับแล้วก็ที่ผ่านมาตัวเองก็มีสิทธิ์คนเดียวครับครั้งนี้จึงถือว่าเป็นข่าวดีก็เลยพากันมาจดทะเบียนสมรสกันอีกครั้งครับพอจดทะเบียนปุ๊บฮะก็จะนำใบสมรสนะฮะให้ภรรยาไปสมัครเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยครับโดยจ่ายเงินค่าสมาชิกเดือนละ300 บาทครับแต่ว่าสิทธิ์ของสมาชิกนั่นก็คือหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตลงฮะจะได้เงินนะฮะจำนวน 400,000 บาทเป็นเงินที่สงเคราะห์นะครับซึ่ง ก็มาจากการจดทะเบียนนะครับแล้วบอกว่าวันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะฮะเหมือนกับแต่งงานมาอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ทางปลัดอำเภอสันทรายครับนายบุญยฤทธิ์นิปวนิชครับบอกว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับก็มีอสมนะครับพากันมาจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับตอนนี้นับแล้วก็อยู่ที่ประมาณ9คู่ด้วยกันครับและคาดว่าหลังจากนี้น่าจะทยอยกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทางฝ่ายทะเบียนอำเภอก็มีการอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับก็เป็นสวหรือว่าสูงวัยนั่นเองครับ เจ้าหน้าที่อสมต้องบอกแบบนี้นะครับทำงานหนักและถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด่านแรกนะฮะโดยเฉพาะช่วงโควิด -19 นะครับเวลามีคนเจ็บคนป่วยนะฮะเจ้าหน้าที่อสมเนี่ยก็เข้าพื้นที่ก่อนใครด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่อสมนั้นจะได้มีเงินสงเคราะห์ในการช่วยเหลือนะครับพาคุณผู้ชมฮะไปที่จังหวัดมหาสารคามกันหน่อยนะครับนักโบราณคดีครับไปพบโครงกระดูกมนุษย์ฮะนอกจากโครงกระดูกมนุษย์แล้วยังมีไหมีกำไลสำริดนะครับคาดว่าอายุราวก่อนยุคพุทธกาลประมาณ 1,500 ปีครับ นักโบราณคดีสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาครับนี่ครับพากันลงพื้นที่ไปตรวจสอบไหโบราณและก็วัตถุโบราณกำไลสำริดหินดินเผาในการขุดพบในพื้นที่ตำบลขวาวไร่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามจำนวน 214 ชิ้นนะครับสิ่งของเหล่านี้นะครับเป็นของที่เจ้าหน้าที่นะฮะอบต.ขวาวไร่นะครับไปขุดพบในพื้นที่ไร่นาของตัวเองแล้วก็เก็บรักษาไว้ที่บ้านก่อนจะนำมาให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบและเก็บรักษาไว้ที่อบต.ขวาวไร่นั่นเองนะครับโดยภาชนะที่พบส่วนใหญ่ผิวเรียบครับไม่มีการตกแต่งลวดลายบางชิ้นพบว่ามีการรมดำตกแต่งลายกดประทับเชือกทาบและทาน้ำดินสีแดงร่วมอยู่ด้วยครับสันนิษฐานเบื้องต้นว่ามีอายุอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายหรือประมาณ 2,500 ปีถึง 1,500 ปีมาแล้วนะครับก็หลักพันขึ้นไปนะครับ ส่วนเบ้าหลอมโลหะดินเผานะครับก็มีลักษณะคล้ายกับถ้วยก้นกลม สันนิษฐานว่าเป็นเบ้าดินเผาที่ใช้ในการหลอมโลหะนะครับเช่นเดียวกับที่พักสงฆ์เกาะโนนข่าตั้งอยู่ภายในเขตอ่างเก็บน้ำห้วยค้อใกล้กับที่ชาวบ้านขุดพบเครื่องปั้นดินเผาก็ดันไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ครับความลึกจากพื้นดินเดิมประมาณ 3 เมตรลักษณะนอนหงายเหยียดยาวครับแล้วก็วางตัวในแนวเหนือใต้หันศีรษะไปทางทิศเหนือความสูงของโครงกระดูกวัดได้อยู่ที่ประมาณ 159 เซนติเมตรและห่างออกไปพบหม้อดินเผาเนื้อดินจำนวน 2 ใบใบที่ 1 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางส่วนปากอยู่ที่ 30 เซนติเมตรครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของหม้อดินเผาอยู่ที่ 54 เซนติเมตรส่วนหม้อดินเผาเนื้อดินใบที่ 2 ก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะครับโดยแหล่งโบราณคดีที่พักสงฆ์เกาะโนนขาครับมีอายุอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายหรือราวประมาณนะฮะ 2,500 กว่าปีนี้นะครับก็เลยสันนิษฐานว่าแหล่งโบราณคดีที่พักสงฆ์เกาะโนนขา น่าจะมีการใช้งานในพื้นที่เป็นแหล่งฝังศพในวัฒนธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับทั้งนี้ครับหากมีการตรวจสอบเสร็จสิ้นครับทางอบต.ขวาวไร่ครับจะมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการศึกษาและก็ให้ความรู้ต่อไปนะครับถ้าใครเก็บได้ขุดเจอในที่ของตัวเองนะครับจะเก็บไว้เป็นสมบัติของตัวเองครับต้องส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่นะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ฮะแต่ว่าต้องขอขอบคุณครับทูวิตามินวอเตอร์ครับมี2กลิ่นรสชาติกลิ่นส้มและก็กลิ่น exotic ครับอร่อยครบจบในขวดเดียวและมีประโยชน์ด้วยครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับพาคุณผู้ชมมาไปกินข้าวแกงราคาถูกในจังหวัดพิษณุโลกนะครับเมื่อวานเราก็นำเสนอไปแล้วเป็น2สาวนะครับแต่วันนี้เป็น2สามีภรรยาครับทุกอย่าง10 บาทนะครับอิ่มทีเดียวครับและตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของคนในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ ฮะ <laughs> นะฮะ10 บาทก็อิ่มได้เมื่อวานเป็นข้าวแกง10 บาทวันนี้ข้าว10 บาทแกง10 บาทนะฮะจริงๆมันก็ต้องเป็น20เนี่ยนะข้าวแกง20มันต้องเป็น 1,500 ปีถึง 2,500 ปีนะไม่ใช่2 <laughs> สลับกันอีกแล้วตาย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 
สนับสนุนโดย True 5G เคียงคู่สู้โควิด
True 5G ยังคงเคียงคู่สู้โควิดนะครับพาไปดู2สามีภรรยาในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกันหน่อยสู้ชีวิตทั้งคู่ก่อนหน้านี้เปิดร้านขายอาหารทะเลครับเปิดไปเปิดมาขายไม่ดีครับแต่ไม่ย่อท้อนะครับก็เลยเปลี่ยนมาขายข้าวแกงแบบนี้ข้าวก็10 บาทแกงก็10 บาทมีหลายอย่างด้วยนะครับตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของคนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกไปแล้วครับ พาคุณผู้ชมโอ้โหนี่ไข่พะโล้เห็นแล้วน่ากินเลยนะหิวขึ้นมาทันทีเลยนะครับที่นี่คือร้านอิ่มหลายแกง10 บาทข้าว10 บาทครับอยู่ริมถนนสิงหวัฒน์ตำบลพรายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับเป็นร้านค้าเพิ่งเปิดขายแบบใหม่ๆเลยนะฮะเพิ่งเปิดเมื่อวันที่5 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันนะครับเป็นร้านของสามีภรรยาครับก็คือนายฤทธิรงค์ทองคำและนางสาวอรวรรณกลิ่นหอมครับเป็นร้านข้าวแกงราคาถูกร้านหนึ่งครับที่กำลังได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มาอุดหนุนไม่ขาดสายแบบนี้ครับแต่ละวันครับลูกค้าส่วนใหญ่มีทั้งวัยทำงานนะครับมีนักศึกษานะครับแล้วก็เนี่ยคนทั่วไปเนี่ยนะครับก็มาอุดหนุนกันที่ร้านอย่างเนืองแน่นเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแบบนี้ครับทางร้านจะตักกับข้าวใส่ถ้วยวางไว้บนโต๊ะครับให้ลูกค้าหยิบเองนะครับและก็ให้ลูกค้าเนี่ยตักข้าวและก็น้ำดื่มด้วยตนเองครับราคากับข้าวนะฮะหรือว่าแกงเนี่ยก็ถ้วยละ10 บาทนะครับส่วนข้าวเปล่าเนี่ยจานละ10 บาทข้าวเปล่าจานละ10 บาทเนี่ยคุณจะตักกี่จานเนี่ยคุณเอาแกงมา1จานก็ได้แกงถ้วย10 บาทข้าวเปล่าคุณจะตัก2จาน3จานก็ไม่ว่าฮะเราคิดราคาเดียวคิด10 บาทนะครับน้ำดื่มฟรีฮะนอกจากนี้ยังมีขนมหวานนะครับที่ทางเจ้าของร้านเนี่ย ทำกันขายสดๆทุกๆวันแบบนี้นะครับขนมหวานก็ขายไม่แพงครับก็มีตั้งแต่ชิ้น10 บาทไปจนถึงชิ้น13 บาทนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปทานที่ร้านเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะซื้อกลับบ้านอันนี้ถ้าซื้อกลับบ้านทางร้านจะคิดถุงละ15 บาทบางถุงก็หรือว่าบางแกงก็คิด20 บาทนะครับเราก็เลยถามเจ้าของร้านครับนางสาวอรวรรณก็บอกแบบนี้ครับเดิมทีตัวเองและสามีเนี่ยนะครับขายอาหารทะเลอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับเปิดขายอาหารทะเลได้ประมาณสัก3 ปีแต่พอช่วงหลังๆครับขายไม่ค่อยดีฮะไอ้ที่ขายไม่ค่อยดีเลยฮะก็เป็นที่รู้กันเพราะเจอกับโควิด -19 ครับบวกกับนะครับวัตถุดิบข้าวของก็มีราคาแพงแบกรับต้นทุนภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวก็เลยปรึกษากันและก็ได้ข้อสรุปว่าน่าจะเปิดร้านขายข้าวแกง10 บาทและคิดว่าน่าจะขายได้ดีครับโดยในแต่ละวันครับทำกับข้าววันละมากกว่า20 อย่างครับเสิร์ฟตลอดทั้งวันไม่ให้พร่องนะครับได้เห็นลูกค้ามากินหลากหลายเมนูครับบางคนมากินแค่กับข้าว1อย่างข้าว1อย่างครับรวมกัน20 บาทนะครับก็อิ่มนะครับ อิ่มแล้วนะฮะเราก็มีความสุขฮะเห็นรอยยิ้มนะครับแม้ว่าจะขายในราคาถูกนะครับถามว่าได้กำไรไหมก็ได้นะครับแต่ที่ได้มากเหนือจากกำไรก็คือความสุขแล้วก็ได้มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่และที่สำคัญนี่เพิ่งเปิดขายเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาไม่กี่วันเท่านั้นนะครับแต่ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีทีเดียวนะครับเอาแบบนี้แล้วกันครับชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับเห็นข่าวนี้แล้วอยากไปชิมนะครับอยากไปอุดหนุนนะฮะลองไปได้ครับที่ร้านอิ่มหลายแกง10 บาทข้าว10 บาทอยู่ที่ริมถนนสิงหวัฒน์ตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะฮะโดยเฉพาะไข่พะโล้เมื่อกี้น่าทานทีเดียวนะครับ
สนับสนุนโดย True 5G เคียงคู่สู้โควิด
โอ้โหเห็นไข่พะโล้นี่นะครับมันหิวขึ้นมาทันทีนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะต้องไปอุดหนุนอย่างแน่นอนนะครับส่วนวันนี้ครับหมดเวลาสำหรับ TNN ประเด็นใหญ่แล้วนะครับผมชาติพัฒนากุลการกิจและทีมงานต้องลาไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย